คนนี้นะ โอเคไก่ไก่ทอดไก่ทอด สวัสดีครับ บางแคหรือว่าศรีเจริญนะที่บ้าน
อยู่หนองแขม
นี่น้องแขมน้องแขมต้องเลือกใครวะ ครับ อันนี้ภาษีเจริญใช่ เลือกอยู่แล้วไม่ต้อง <laughs> ยกบ้านนะยกครัวเลยนะ ย้อนห้าคนนะอืมน่ารักที่สุดเลย เออเอาอันนี้อันนึงเก็บไว้ขอบคุณมากมากขอบคุณมาก สองสามสี่ห้านะโอเคไม่ลืมเฮียจิ๋วเนาะ อย่าเปลี่ยนเบอร์นะ อีกทีชัดๆไม่เปลี่ยนนะ <laughs> อันนี้เขายุ่งอยู่มา
อันอันนี้มันไม่ได้อยู่ภาษีป่ะ
บางอยู่ภาษี อยู่บางแคไม่เป็นไรบางแคภาษีใครมาซื้อข้าวแกงก็บอกให้เลือกแต่นี่แล้วกัน โอเคสวัสดีครับผม อ้าวฝากด้วยนะครับใครมาซื้อ อาหารก็บอกให้เลือกแต่นี่หน่อยนะจ้า ตรงไหนขนมร้านหนูบอกให้เลือกตรงนี้หน่อยนะติดไว้หน้าร้านได้เลยจ้ะ ผู้แบรนด์เหรอไกลเลย ฝากฝากเบอร์ชัวร์นะให้เลือกให้เลือกตอนนี้นะ เบอร์สาม <laughs> ค้าใครมาซื้อปลานิลบอกให้เลือกเบอร์สามกับเบอร์สิบเอ็ดผู้ว่านะเออดีจ้ะ ไม่ บางแคบางแคนะเอาเอาเอาเบอร์สิบเอ็ดไปด้วย <laughs> คนไทยนะร้องเพลงชาติไทยได้ไหม ได้โอเคโดนแซวยอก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  บอลวันนี้เป็นคนไทยเหรอ นึกว่าบอลไทย ใครมาซื้อผักก็บอกเบอร์สามเบอร์สิบเอ็ดนะจ้าจ้า ครับ <laughs> อ่ะโอ้โหสุดยอดเลย I love กี้ใช่ไหมใช่ น้องครับพี่ครับเบอร์สามเบอร์สิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับ บางอยู่บางแคหรือภาษี
ภาษีค่ะ
ภาษีต้องคนนี้เลยใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากน่ารักที่สุดอ้าวเบอร์ชัว ร้านไข่เอ้ยฝากแล้วนี่ร้านไข่ให้แล้วนี่ โอเค ภาษีเหรอฮะ
เออ เขตภาษีอ่ะตรงเนี้ย เออ เบอร์สาม โอเค ที่อยู่ไกลศาลาผู้ใหญ่อู๊ดอ่ะ เวลาไปเลือก
อ๋อ ไอ้ตรงนั้น
ตรงผู้ใหญ่อู๊ดอะเจ็ดสิบสามอ่ะ
ไอ้ ตลาดเขาเรียกตลาด
ใช่ไหม
แม่แม่อุทัย ใช่ไหมอ่า
อ่าตลาดแม่อุทัยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอเคคิดอะไรไม่ออกกาเบอร์สาม
เบอร์สาม
ผู้อ่าผู้ว่าเบอร์สิบเอ็ดจบเลยเรื่องเรื่องเงียบเรื่องเงียบเลยฮะ
เหรอ
ครับ
เออชอบอยู่แล้วไอ้คุณหญิงสุดารัตน์
คุณหญิงสุดารัตน์ใช่ไหมฮะโอเค
ได้เลย ไม่รู้จริงใช่ไหม
สวัสดีครับเบอร์สามเบอร์สิบเอ็ดครับฝนตกเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะ ขอโทษครับเฮียจิ๋วมาเองครับเบอร์สามครับพร้อมเบอร์สิบเอ็ดผู้ว่านะสวัสดีครับ น้ำแข็งใสครับ
ที่บางแคหรือ แค
มาแคร์ไม่เป็นไรใครมาใครมาซื้อร้านนี้ก็บอกอย่าลืมเลือกไอ้ตาเนี่ย
ไม่กินหนมกับแปะที่เราไป อ่า
อ่า
บอกแล้วด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็ไปแล้วตายหาแล้วกูตายแล้วดูนี่บอกแล้วว่าไม่เลือกเหรอ โทษครับผมเบอร์สามนะครับ
บอกว่ายังไงก็ต้องเลือก
<laughs> จำไม่ได้ สดครับ ใครมาซื้อก็บอกเลือกเฮียจิ๋วนะจ้าจ้า
ตรงนั้นไปยังตรงนู้น เดี๋ยว
ยัง
เขตไหนอ่ะ
เขตไหนที่บ้านตัวเองอยู่เขตไหน บางบอนไม่เป็นไรใครมาซื้อน้ำหอมซื้อของร้านนี้ก็บอกให้เชียร์เลือกเฮียจิ๋วเบอร์สาม จ้าจ้าจ้า
ภาษีดิ
ภาษีภาษีพี่ก็ต้องเลือกผมมาดิ
นี่ใช่ค่ะเป็นไงล่ะดิ
อืมนี่นะครับตกลงเลือกเลือก เฮียจิ๋วแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ
อันนี้พี่ยายผมพี่ยาย
อ๋อเหรอเฮ้ย
จะขอเป็นทางเลือกใหม่ ไทยสร้างไทยให้งดงาม ขอคนร่วมอุดมการณ์สร้าง